สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว กานต์ วิภากรเดือดจัด หลังเสือ เสฏกานต์โพสต์ร่ายาว ลั่นแม่ว่าเสือต้องบำบัดอย่างเร่งด่วน ลูกๆหยุดตอแหลได้แล้ว เสก โลโซบอกพ่อไม่เห็นด้วย พาแม่ไปหาหมอจิตแพทย์ วันที่ 9 มกราคม 2565 ภายหลังจากที่เสือ เสฏกานต์ลูกชายของเสก โลโซและกานต์ วิภากร ได้โพสต์ข้อความร่ายยาวถึงดราม่าครอบครัวนั้นล่าสุดกานต์ผู้เป็นแม่ก็ได้โพสต์ตอบกลับลูก โดยบอกว่า อากาศบริสุทธิ์สำคัญสำหรับผู้ป่วยโรคบ้า อันที่จริงกวางและเสือ รวมถึงอีขี้ข้าฝันสลาย ควรต้องตากแดดและอยู่กับภูเขาและท้องฟ้าบ้างนะลูก คนบ้าจะไม่รู้ตัวหรอกว่าบ้า เช่นเด็กๆทั้ง3คนนี้ เสือแม่ว่าเสือต้องบำบัดอย่างเร่งด่วนนะครับ เพราะความเป็นตัวเองของลูกหายไปหมดแล้ว ลูกไม่รู้ตัวแค่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเท่านี้ก็ผิดปกติแล้ว ที่มากกว่านั้นลูกควรเข้าวัดสนทนาธรรมกับพระบ้างนะคะ ก่อนที่จะเห็นผิดเป็นชอบไปมากกว่านี้ เพราะพ่อแม่คงสอนไม่ได้แล้ว ต้องรบกวนพระช่วยขัดเกลาจิตใจให้สูงขึ้น อะไรควรไม่ควร เพราะลูกๆทั้งสองยังไม่เคยรับการสั่งสอน ขัดเกลาจิตใจให้สงบ สะอาดบริสุทธิ์ ร้องศาลว่าให้แม่ต้องห่างกี่เมตรอะไรก็ไม่รู้ ไร้สาระแต่สั่งตรวจสุขภาพจิตออกสื่อโคลมๆแล้วมาประกาศย้อนแย้งกันนะ ในตัวเสือกวางเอง 1. ไม่อยากเป็นพระบิกแต่ไปร้องศาลสั่งห้ามแม่เข้าใกล้ บ้าบอไร้สาระ และสั่งตรวจสุขภาพจิต นี่ใช่ไหมที่บอกไม่ควรให้ชาวบ้านรู้ 2. เปิดมาก่อน บอกไปแล้วว่าหาทางลงยากถึงขั้นที่จำเป็นต้องเอาชนะแม่ มาร่ายอารัมภบทยาวเหยียดใช้ภาษาไทยได้พัฒนามากเลยนะลูกตั้งแต่ไปอยู่ให้คนบ้ามันกรอกหูเนี่ย ทั้งๆที่ขนาดพูดภาษาไทยยังพูดผิดๆถูกๆ หรือไม่จริง 3. หมอชำนาญจิตเวชมากที่สุดในประเทศไทยอะไรคะที่สมเด็จ รู้สึกว่าตั้งแต่ออกจากบ้านไปเนี่ย ความรู้รอบตัวเยอะมากเลยนะ ความรู้ผิดๆนะ 4. และหมออะไรอยู่วันไหน รู้ขนาดไหนกัน แล้วหมออะเขาเวียนไปประจำโรงพยาบาลเอกชนนั่นนี่ด้วยทำไมไม่รู้เรื่องแค่นี้ เพราะฉะนั้นแม่จะบอกให้นะว่า หมอชื่ออะไรก็ไปสืบสิ เขาจะไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนวันไหนบ้าง ก็ไปนัดเอาสิ หรือรู้แล้วว่าหลอกวางงานไม่สำเร็จ ถุยเด็กน้อย นี่ใครคะลูก โถโถโถ 5. โทรหาพ่อ ทำไมไม่บอกความจริงไป หัดเป็นเด็กเลี้ยงแกะตั้งแต่เมื่อไหร่คะ คำตอบที่พ่อพูดไป พ่อบอกว่า พ่อไม่เห็นด้วย ลูกๆหยุดตอแหลได้แล้วแม่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยและแม่ถามเป็นร้อยรอบแล้วว่าจะให้ไปสมเด็จไหมพ่อบอกไม่ให้ไปตรวจที่ไหนทั้งนั้นเพราะไม่ได้เป็นอะไรตรวจเพื่อ 6. พ่อเข้าไปรักษาที่สมเด็จเขาไม่มีทางเลือกโรงพยาบาลด้วยซ้ำก็รู้นี่ใครบงการเอาพ่อไปลงนรกที่นั่นแล้วยังไงล่ะทีนี้ยังจะเชื่อพวกมันตัวเองโดนพวกมันหลอกระหว่างที่พ่ออยู่ที่นั่นรักษาดีมากเลยนะแล้วเป็นไงล่ะลูกกตัญญูทั้งสองพ่อหายขาดเป็นปลิดทิ้งเลยใช่ไหมครับจนแม่ต้องย้ายมานารมหายขาดไปจากโลกเลยอดีต 7. และสิ่งที่แม่ไม่เคยพูดหรือบอกใครคือกวางก็รักษาด้วยแล้วเปลี่ยนมารักษาที่มนารมเช่นกันนี่ใช่ไหมสิ่งที่ดีที่สุดที่ลูกเลือกให้แม่โถโถโถ 8. แม่บอกว่ายอมลูกทุกอย่างใช่แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วลูกๆตอบแทนพ่อแม่ได้อย่างสุดซึ้งในที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าเราควรให้อะไรกับลูกคนไหนอย่างไร กานต์ วิภากรยังได้โพสต์ต่ออีกว่า ลูกที่เกลียดพ่อแม่จะยัดเยียดนรกให้กับพ่อแม่ดีที่มันเปิดเผยมาไวเพราะถ้าช้ากว่านี้อาจจะสร้างสถานการณ์ว่าพ่อแม่เป็นบ้าแล้วเอาไปทิ้งไว้ในโรงพยาบาลบ้าถูกๆจะได้เสวยสุขในสมบัติมากมายที่พ่อแม่หาไว้ให้หรือไม่ก็บ้านบางแค และฝากถึงอีฝันสลายและอีกรามหักด้วยนะว่าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ลูกกูไม่ได้พิมพ์แบบนี้และตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่ใช่ลายมือลูกๆกูและพวกมึงกำลังทำลายครอบครัวกูทำให้ลูกๆกูอาจจะถึงขั้นลำบากจริงๆเพราะกูจะฟ้องยึดทุกอย่างคืนมาพรบครอบครัวเนรคุณช่วยไม่ได้เพราะถ้าลูกๆมันจะโง่ขนาดนี้กูก็ไม่รอให้ทุกอย่างที่กูหามาต้องชิบหายแน่ๆใครจะด่ายังไงก็เรื่องของพวกมึง ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก .com อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ